ตามรอยภาพยนตร์ อิ่มบุญ อิ่มท้อง เสริมสิริมงคล สวัสดีทุกคน กินเที่ยวมูat Nonthaburi จะพาไปเที่ยว วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สาม โดยภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย เช่น พระอุโบสถที่เป็นศิลปะแบบพระราชนิยมคือ มีศิลปะจากจีนมาผสม ภายในประดิษฐาน พระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมา กำแพงของวัดมีการสร้างลักษณะเหมือนกำแพงของพระบรมมหาราชวัง จึงถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครแนวจักรจักรวงวงหลายเรื่อง จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยว ที่สนใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย เมื่อท้องเริ่มร้อง ก็ไปต่อที่นี่เลย ย่าเล็กผัดไทยหอยทอด เป็นร้านผัดไทยและหอยทอดชื่อดัง ตั้งอยู่ย่านพระรามห้า ร้านนี้เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยของผัดไทยหอยทอด ที่มีรสชาติกลมกล่อม เส้นเหนียวนุ่ม และหอยทอดกรอบนอกนุ่มใน ควรค่าแก่การลิ้มลองมาก ไปต่อกันที่กล้วยแขกพระรามห้า ร้านนี้ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ร้านอาหารอร่อยคุ้มค่าในราคาย่อมเยา กล้วยแขกพระรามห้า ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยของกล้วยแขกที่มีรสชาติกลมกล่อมแป้งกรอบนอกนุ่มใน กะทิหอมหวานกำลังดี ร้านนี้คิวยาวคนแน่นทุกวัน นอกจากนี้ยังมีเผือกทอด มันทอด ขนมไข่นกกระทา ที่อร่อยและห้ามพลาดมากๆ นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากชุมชนมาวางขายด้วย อิ่มจนจุกแล้ว ไปกราบสักการะขอพรหลวงปู่เพิ่ม เทพเจ้าเรือทองเศรษฐี ตามตำนานความเชื่อแห่งคลองบางกอกน้อย กันที่วัดอุทยาน เสริมดวง โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย ธุรกิจค้าขาย การงานก้าวหน้า และยังมีหลวงปู่ขาว พระพุทธรูปที่ประดิษฐานในวิหาร ที่มีคนมาขอพร เรื่องหน้าที่การงาน การเงิน และสุขภาพ จนประสบผลความสำเร็จจะแก้บนด้วยการถวายน้ำตาลทราย ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน กินเที่ยวมูat Nonthaburi กันด้วยนะ